ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์อเมริกาและรอบปกติของมาดามยู วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดเจ็ดกับสี่ จ่อเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เน้นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด จ่อสี่ศูนย์ สี่ห้า เน้นสี่หนึ่ง สี่แปด ชุดสามตัว ห้าเจ็ดสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ